สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับน้องกาฟิลเสรีไทยรถสวยนะครับ วันนี้น้องฟิลรีวิวด่วนนะครับ กับรถเข้าใหม่ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด ยังไม่ได้ทำสปา เป็นรถสภาพที่แบบเพิ่งเข้ามาที่ได้มาเลยนะครับ ก็สภาพเดิมๆนะครับ รถบอกเลยว่ารถสวยเกรด เอ แน่นอน เอามาให้ชม เอามาให้ดูกันก่อนว่าตอนที่รถเข้ามาสภาพเป็นยังไง น้องฟิลมี สาม สาขา มีสาขาสุราษฎร์ธานี สอง สาขา มีสาขากรุงเทพ หนึ่ง สาขา ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้ ประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี เก้าสิบ วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถเรียบร้อย บอกเลยว่ารถเดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาด เอาไปทำสปาให้เรียบร้อย ใครสนใจอยู่จังหวัดไหนก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจในส่วนของตัวรถอยู่ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเอกสารเพิ่มเติมกับน้องกาฟิลมาได้เลย บอกเลยว่ารถสภาพเพิ่งเข้ามา ย้ำเลยว่าเพิ่งเข้าอาจจะมีรอยขีดข่วน อาจจะมีรอยแบบสกปรกรอยเลอะต่างๆนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้ก็ให้ลูกค้าดูว่ารถของเราเป็นรถเกรด เอ จริงๆ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมจริงๆนะครับ มาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับบอกสเปครถนิดหนึ่ง Toyota REVO นะครับ สองจุดแปด Entry สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดแปด สี่คูณสี่ โฟร์ wheel นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์โคตรน้อย ไมล์เพียง หกพัน กิโลเท่านั้น แล้วได้ส่วนของตัวรถสีเทาดำนะครับ ตัวนี้แต่งมาแล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นยางนะครับ แม็กบันไดด้านข้าง ซุ้มล้อกันชนท้ายนะครับ แต่งจัดหนักจัดเต็มมาให้แล้วนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไปใช้เข้าสวนเข้าไร่เอาไปลุยนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆในส่วนของตัวรถ โฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่า เรามาดูในส่วนของตัวรถกันเลยนะครับ ทุกคนนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับ คันนี้เขาติดตั้งกันชนด้านหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวไฟนะครับเป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่า ไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับนี่ ในส่วนของตัวไฟนะครับ ไฟเป็น multi-reflector แบบหลอดไส้แบบนี้เลยนะครับ สภาพบอกเลยว่าสวยมากๆในส่วนของตัวรถนี่หล่อๆเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ โลโก้โครเมียมนะครับโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยในส่วนของตัวโฉมหน้าของเขานะครับ นี่อ่าจะได้ดูสักคูณหกนะครับนี่ ในส่วนของตัวด้านข้างนะครับปรุงแต่งซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ แต่งซุ้มล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคนอาจจะมีรอยอ่ารอยชอล์กนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรอยชอล์กนะ ลบได้นะครับ ทุกคนอันนี้รอยชอล์กไม่ใช่รอยขีดข่วนนะ อันนี้ก็รอยชอล์กนะครับ อันนี้ก็รอยชอล์กนะ อ่า ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ขัดสีนะครับก็ให้ดูนะว่ารถเข้ามาไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรีวิวแบบจริงใจนะครับนี่ยางนะเป็นยางออฟโรดนะครับเราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางเก่าเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางเราเปลี่ยนเป็นยางออฟโรดเลยนะครับทุกคน ล้อแม็กนะครับมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าสวยๆซุ้มล้อมีมาแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับตัดด้วยไฟไฟเลี้ยวทับทิมนะครับตัวไฮลักซ์เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับเป็นโครเมียม บันไดด้านข้างนะครับก็มีมาแล้วเรียบร้อยนี่บันไดด้านข้างก็ติดตั้งไม้แล้วเรียบร้อย สี่ โฟร์ wheel นะครับด้านข้างนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับด้ามจับของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับทุกคน หัวน็อตนะครับเดิมโรงงานจุดแต้มสีเป็นอาร์คเดิมโรงงานนะครับนี่ สภาพสวยๆเลยในส่วนของตัวรถนะครับอันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้บิ้วยังไม่ได้ทำสปานะครับเดี๋ยวเอาไปจัดการให้ใหม่หมดเลยนะครับ เป็นเพจนะครับนี่เป็นเพจปีสองพันยี่สิบสามนะครับ รีวิวแบบจริงใจนะทุกคนรีวิวแบบให้ดูกันไปเลยนะครับว่าตอนที่รถเข้ามานะครับสภาพรถมันเป็นยังไงนะครับนี่ตัวเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆด้านหน้านะครับคอนโซลด้านหน้าก็หัวน็อตเดิมจุดแต้มสีเดิมนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นช่องใส่ของนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเก๊หน้ารถนะครับอันนี้คือรีวิวแบบด่วนๆแบบจริงใจนะว่ารถนะครับเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ทำสปารีวิวด่วนตอนรถเข้ามานะว่าสภาพรถเป็นยังไงโครงสร้างรถเป็นยังไงนะครับให้ลูกค้าที่แบบมองหารถอยู่นะครับ ดูแล้วตัดสินใจนะครับบอกเลยว่าเรารีวิวแบบจริงๆเลยนะครับว่ารถเข้ามาสภาพเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ดูกันเลยชัดๆว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับด้านหลังนะครับเป็นอุปกรณ์ประแจแม่แรงนะครับนี่มีมาแล้วเรียบร้อยจะอยู่ด้านหลังนะครับ บอกเลยว่ารถสวยเกรด เอ แน่นอนนะครับใครที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจในส่วนของตัวรถตัวนี้อยู่นะครับ นี่ ตัวนี้ติดตั้งคอกเตี้ยมานะครับทุกคนคันนี้ลูกค้าติดตั้งคอกเตี้ยมานะครับนี่เราก็น่าจะถอดนะครับใครอยากได้คอกเตี้ยคอกสูงก็สามารถติดต่อได้นะครับ นี่ เม็ดอาร์คนะครับเดิมนะครับหัวน็อต หัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิม นี่สภาพรถบอกเลยว่าสวยๆนะครับ ซี ดับเบิลยู ดี นะครับกันชนท้ายเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ ในส่วนกันชนด้านท้ายเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ บอกเลยว่ารถของเราสวยเกรด เอ แน่นอนนะครับไฟท้ายไม่มีคราบเหลืองนะครับตัวไฟท้ายก็แท้ๆเดิมๆโรงงานนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับรถสภาพเดิมนะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับกันชนท้ายสายลากจูงนะครับต่างๆ ซุ้มล้อ รถสีเทาดำหล่อๆนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วนะครับ อ่า คนขับนะครับนี่ คนขับตรงด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของ แม่แรงนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ลมยางนะว่าต้องใส่อ่าเท่าไหร่นี่อันนี้มกนะครับ แมทอาร์คเดี๋ยวแกะให้ดูแมทอาร์ค อ่าตัวแมทอาร์คนะครับเดิมๆแมทอาร์คแข็งมาก แมทอาร์คเดิมๆนะนี่ แมทอาร์คเดิมนะครับหัวน็อตเดิม กระจกไฟฟ้านะครับนี่ด้านข้างนะครับของเขา สวยๆเลยนะครับ บอกเลยว่ารถสวยเกรด เอ นะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างรับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ นี่ สตาร์ท อ่า สตาร์ทแล้วนะครับทุกคนนี่ สวยๆเลยนะครับ กุญแจนะครับกุญแจของเขาเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับจะมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับด้านซ้ายนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยหล่อๆนะครับโลโก้โตต้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลย นี่ สวยๆเลยนะครับตัวนี้เลขไมล์นะครับ แปดพัน อ่า หกพัน ขออภัยนะครับทุกคน หกพันแปดร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเลขไมล์น้อยมากนะ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับนี่ ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกนะครับ อ่ารถสตาร์ทอยู่นะนี่ ตัวเกียร์เป็นเกียร์กระปุกหก speed นะครับ นี่ เกียร์กระปุกหก speed ตัวนี้ช่องวางของนะครับแล้วก็จะมีอ่า power outlet นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับ ตัว แอร์ นะครับหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้ก็หน้าจอเดิมๆของเขาเลยนะที่มาติดรถนะครับนี่ วิทยุ นี่ โอ้โห อันนี้คือเปิดเบาๆนะลำโพงนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับนี่ช่องใส่ของอันนี้ก็ใส่ อ่าแว่นตาแว่นตาพระเงินนะครับไฟเปิดได้ปกติ อันนี้เดี๋ยวเอาไปล้างขัดสีทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดเลยนะ นี่ลูกค้าที่ได้เห็นสภาพประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าอุ่นใจมากกว่าที่เห็นรถเก็บงานมาแล้วนะครับนี่ อันนี้ให้ดูกันแบบชัดเจนเลยนะครับ ว่ารถของเรานะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ รถใหม่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถจองออนไลน์ได้ มีไฟแนนซ์ใบเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อหาน้องกาฟิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สามารถเพิ่มบ้านเขียวมาได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับ สนใจนะครับ หรือว่าค้นหาน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับสำหรับวันนี้น้องฟิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย สวัสดีครับ บ๊ายบาย